สวัสดีค่ะ แวะมาฟาร์มพริกอีก เขาตัดแล้วค่ะ เขาใช้เครื่องตัดจริงๆด้วย ตัดแล้วคงบดไปเลย แล้วนี่เป็น เป็นพริกผีนะคะ ดูสิ น่าเสียดายมากเลยอะ หล่นอยู่เต็มไปหมด ถามแล้วค่ะ เขาขายพาวละเหรียญห้าสิบเซนต์ จำผิดค่ะ เหรียญห้าสิบเซนต์ โอ้โห ดูสิเนี่ย ที่หล่นอยู่เนี่ยค่ะ ก็จะ จะเก็บ วันนี้จะเก็บ <laughs> จะเก็บ โอ้ เขาไถไปแบบเนี้ย อันนี้เป็น เป็นพริกผี ต้องดูก่อน ถ้าลูกไม่นิ่ม จะเก็บค่ะ เขาเลือกไถเป็นจุดๆ เขายังไม่ ไม่ ไม่ไถหมด ลองดูสิ นิ่มไหม โอ้ยยังไม่นิ่มค่ะ ยังไม่นิ่ม แต่มันเผ็ดมากเลยตอนที่เก็บเม็ดพริกน่ะ แสบจมูกไอจามเลย อุ้ยเย็นยังกับน้ำแข็ง เบามากเลยค่ะ น่าเสียดายนะ เสียดายจริงๆ เดี๋ยวใส่ถุง ไม่แดงเหมือน เหมือนครั้งนั้น ที่นี่อุณหภูมิกลางคืนฮะ อย่างคืนนี้ สามสิบ ฟาเรนไฮต์ สามสิบ ฟาเรนไฮต์นั่นน่ะ ใบ ใบพืชใบผักลวกเลยนะ ยกเว้นพวกกะหล่ำ ไม่ ไม่แดงมากเหมือนครั้งนั้นนะ อาทิตย์หนึ่งผ่านมามันหล่น พริกหล่น ไม่มีใครมาเลยวันนี้ มีแต่คนไปซื้อของข้างหน้า นะคะ ส่วนฝั่งนั้น อุ้ยสกอร์เปียนต้นนั้นยังเยอะ ที่ไหนได้เขา เขาใช้รถ รถตัด นี่นี่ อันนี้ตรงนี้นิ่มแล้ว โอ้โห เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเม็ดพริกยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าฮะ เพราะว่าเนี่ยเนี่ย จับอย่างเงี้ยเหมือนน้ำแข็งเลย แล้วก็เดินเนี่ยจะได้กลิ่นพริก ได้กลิ่นของพริก พริกปีศาจเนี่ยฮะ <laughs> โถดูสิ น่าเสียดายนะ เนี่ยต้นแดงๆยังอยู่ค่ะ นั่นน่ะเสียงเหยียบพริกนะเนี่ย ดังโป๊ะเลย นิ่ม โอ้เย็นเย็น นี่ตรงนี้ยังแดงอยู่ นี่ค่ะ ตรงจุดนี้ยัง ยังแดงอยู่ นี่ ดีนะที่ที่ฝนหยุด ตรงนี้ยังแดงโห นั่งลงนี่ <laughs> กลิ่นพริก กลิ่นความเผ็ดนะคะ <laughs> โอ้ยยังแดงอยู่เลย นั่นน่ะ โอ้ยเหยียบได้ยินเสียงไหมคะ ดังโป๊ะโป๊ะเลยเหยียบพริก มันจะไม่มีใบเพราะว่าใบโดนความเย็นในตอนกลางคืน โอ้เห็นแล้วเสียดาย เสียดายจริงๆ เนี่ยค่ะ นิ่มหมดเลย เพราะมัน มัน มันโดน โดนเหมือนน้ำแข็งนะคะ นิ่ม นิ่มแล้ว แต่กลิ่นความเผ็ดเนี่ย ไหนลองดูลูกนี้สิ ไม่ไหวหรอกค่ะ ถ้าหากจะเก็บไป โอ้ ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ ไม่หักอ่ะ แล้วหักไปทั้งกิ่ง หนาว หนาว หนาววันนี้ค่ะ หมาเนี่ยสั่นงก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 เลย เขาไถทิ้ง จริงแล้ววันนี้เขาน่าจะให้เก็บฟรีนะ เพราะว่ายังไงไถทิ้งอยู่แล้ว มันเย็น มันเอาไป ไปปั่นเป็นพริก ป่นไว้ใช้ไม่ได้หรอกค่ะ มัน มันเผ็ดมาก ต้อง คงต้องใส่หน้ากาก คลุมหัวด้วย เพราะเวลาเราปั่นเนี่ย เศษพริกมันก็ มันก็ต้องปลิวออกมาค่ะ มัน มันแสบมากๆนะ อ๋อ ถั่วลิสงยังมี เขาบอกว่าใบมองไม่เห็นหรอก แต่ว่า ถั่วค่ะจะอยู่ข้างล่างเขาว่าอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย มัน มันนิ่ม เดี๋ยวค่อยไปเก็บสกอร์เปียนทางนั้นค่ะ อ๋อ ก็ไม่รู้นะว่า มัน มัน เม็ดยัง ยังเพาะได้ไหม อ๋อ เนี่ยค่ะ มันเละแล้ว เละ อันนี้ก็เละ มันนิ่ม อ๋อ ดูสิ อุ๊ย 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 โอ้โห พริกทั้งนั้น เลือกเก็บลูกข้างล่างเนี่ย ถึงไม่เป็นน้ำแข็ง เห็นไหมหล่นละ ไหนลอง ลองเขย่าสิ อ๋อสงสารเสียดายจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเก็บตรงนี้แล้วจะข้ามไปเก็บสกอร์เปียน โอ้ ยังเยอะอยู่ นู่นก็ยังเยอะอยู่นะคะ เห็นไหมเขาตัดไป สามแถวด้านนู้น มันแปลกแสดงว่ารถตัดได้ทีละสามแถว นะเหยียบพริกดังโป๊ะเลย จะข้ามไปเก็บ นะคะยังเยอะอยู่นะคะ แดงๆอ่ะเป็นเม็ดพริกปีศาจทั้งนั้น คราวนี้ไปเก็บสกอร์เปียนแล้วดูสิ ดูสิรถรถไถ รถพอรถไถไปเห็นไหมคะเม็ดพริกก็หล่นตามพื้นเนี่ยเนี่ย โอ้ยเสียดาย บอกเลยว่าเนี่ยค่ะ เนี่ยดูสิ ดูสกอร์เปียน เนี่ยถ้าเอาไปแขวนนะ เอาไปแขวนไว้แบบนี้ค่ะมันมันจะค่อยๆแห้งแล้วไม่เน่า โอ้ยเสียดายจังเลยอ่ะ นี่ โอ้ นี่ค่ะ น่ะ ดูสิ น่าเสียดายจริงๆ ดูก่อนค่ะ เก็บ เก็บเลย นี่ค่ะ โอ้ยยังยังเป็นซูมอยู่ <laughs> เก็บปนไปเลยปนไปในถุงเนี่ยมันจะแยกออกค่ะเพราะสกอร์เปียน กับ พริกปีศาจน่ะทรงมันคนละแบบ โอ้ เสียดายพริกที่เขาทิ้ง ไหนๆเขาทิ้งแล้วเนี่ยเขาน่าจะให้เก็บฟรี <chuckles> นี่ค่ะ ดูสิ เต็มไปด้วยพริก รองเท้า รองเท้าเหยียบพริกเนี่ยมันยอดความเผ็ดเลยนะเนี่ย <chuckles> อุ้ยเสียดายที่เขาไถทิ้ง ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปกลบทิ้งที่ไหนเดินตรงนี้ดีกว่าค่ะตรงนั้นไม่ไหวมันมันมัน มัน มันเหยียบพริกแล้ว รองเท้ามันจะแสบนี่ สกอร์เปียนยัง เราไม่ควรที่เอาขั้วนะ ไม่ไม่ไม่เอาขั้วดีกว่า เนี่ย เพราะถ้าเด็ดขั้วไปอะน้ำหนักมันจะ มันจะหนัก นี่สิ ดูสิ ดกดกค่ะ ดกจัง นิ่ม เนี่ย นี่ยังแข็ง เห็นไหมหล่นละ พาวหนึ่งเหรียญ เหรียญห้าสิบเซนต์ไม่แพงนะคะ เนี่ยอย่างที่เก็บเนี่ยก็น่าจะประมาณ ประมาณสองพาว สองพาวก็คือกิโลหนึ่งค่ะ กิโลหนึ่งก็สามเหรียญ ไม่ไม่ถือว่าแพง โอ้โห เนี่ย นี่อันนี้อันนี้แดงแดง โอ้ย <laughs> มันเผ็ด อันนี้ปนมาแน่เลยเนี่ย อันนี้ลักษณะอย่างเงี้ยเป็นพริกผีนะเนี่ยค่ะ เนี่ยไม่ใช่แมงป่อง แมงป่องจะมี อันนี้แน่พริกผีแน่ อุ้ยขี้โคลนเนี่ยพริกผีแน่ ใช่ค่ะ อันนี้พริกผี พริกปีศาจค่ะ มันมันมันปนกันมา นี่แมงป่องค่ะ จะมีหางแบบเนี้ย นี่นะคะ แมงป่อง คงปนมา ส่วนอันเนี้ย เดี๋ยว อ๋อ ปนกัน นี่นี่อยู่ในต้นเดียวกันน่ะ แมงป่องกับปีศาจอยู่ในต้นเดียวกัน เออ แปลก นี่ ไม่ชิมให้ดู ไม่ชิมให้ให้ ไม่ชิมนะคะวันนี้มันเผ็ด มันเผ็ดจริงๆ นี่ช้ำ ช้ำ เนี่ย ก็ยังแข็งอยู่ จริงๆแล้ว เขาไถทิ้งอยู่แล้วค่ะ เขาน่าจะให้คนมาเก็บฟรี คนมาเก็บฟรีก็คือลูกค้าเขานั่นแหละค่ะ ดีกว่าไถทิ้ง รู้สึกจะเก็บแมงป่องมากกว่า มากกว่าพริกผี ดูลูกเนี้ย อันเนี้ยช้ำนะ มัน มันลวก โดนความเย็น ลวก นี่ใช้ได้ สวยทั้งนั้นเลย ต้นไหนก็สวยไปหมดเลย มองไป มองไปลูกไหนก็สวยหมดอ่ะ นี่นะ เหยียบ ไหนดูต้นนี้สิ ก็ยังชั่ว ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชม ไว้รอดูว่าที่เอาไปเพาะนั่นนะคะ ที่ ที่เก็บเม็ดไปเพาะสดๆน่ะ ไม่ได้ตากแห้งเนี่ย ว่าจะงอกไหม ถ้างอก ถ้าไม่งอกก็ไม่เป็นไร ไปซื้อ ไปสั่งซื้อมาจากฟาร์ม ที่เขาเพาะขายค่ะ มันยังเก็บเพลินอยู่ นี่นี่นี่ อันอย่างนี้ก็เผ็ดนะเนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ